อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กิจกรรมกลางแจ้งวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเดินต่อเท้าโดยที่ไม่กางแขนนะคะ เด็กๆลองฝึกแล้วก็ทำให้ได้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูที่จะมาสาธิตให้เด็กๆดูก็คือคุณครูซาบะและคุณครูซันมานะคะ ลองดูกันว่าสองคนนี้เนี่ยใครจะเดินต่อเท้าจนถึงเส้นชัยก่อนกันนะคะ พร้อมไหมคะคุณครู หนึ่ง สอง สาม เด็กๆเห็นไหมคะว่าเท้าทั้งสองข้างเวลาเดินเนี่ยจะต่อกันนะคะ ต่อกันที่ปลายเท้า มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ถึงพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ขอให้คุณครูเดินกลับอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปลายเท้าของเด็กๆจะต้องถึงกันด้วยนะคะ จะต้องต่อกันที่ปลายเท้านะคะ จนกว่าจะถึงนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆทำแล้วเนี่ยยังไม่ได้ยังต่อเท้าไม่ได้นะคะ ลองฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ